สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งกันเนาะ EP4 นะคะ ทำไมถึงทำเป็นกระตึกกระตึกเหมือนที่บอกค่ะนะคะ คงคอนเซปต์ของพี่กุ้งนะคะ แต่ว่าได้ดูยาวๆนะลูก
ได้ดูจบในลูกค้าหนึ่งคน
ใช่ได้ดู ถูกต้อง แต่เนี้ยรู้สึกเลยว่าน้องเจ็บ เจ็บใช่ไหมลูก <laughs> ดูจากลักษณะการลงน้ำหนักมือเดี๋ยวให้น้องหายใจก่อน หายใจลึกๆนะลูกนะ เพราะว่ามันก็กดต่อเนื่องเนาะ พี่กุ้งก็เข้าใจค่ะนะคะ นิดหนึ่งนะลูกนะ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆนะลูกนะ งั้นเดี๋ยวพี่จะไปไวๆให้นะลูกนะ หายใจลึกๆ เพราะเวลาที่เจ็บอะค่ะ พี่กุ้งจะรู้จากการลงน้ำหนักมือของการกดหัวนะคะ กดได้นะคะ แต่ไม่ใช่กดไม่ได้ แต่มันจะมีแรงต้านนะคะของลูกค้า ให้พี่สัมผัสได้ว่าคือหัวมันไม่สวย มันไม่สุดประมาณนี้ค่ะ นะคะ หายใจลึกๆนะลูกนะ ทางนี้ก่อนลูก ก็ไม่กล้าลงน้ำหนักมือแรงเท่าไหร่ เพราะว่าเนื้อผิวเปราะนะลูกนะ เงยหน้าขึ้น ขอบคุณครับไหวอยู่นะลูก เดี๋ยวนะ ตรงโซนนี้ก็จะเจ็บเหมือนกันนะ นิดนึงนะลูก เจ็บแล้ว คลิปนี้อาจจะกดสับห่างนิดนึงนะคะ พอน้องเริ่มเจ็บแล้วเงยหน้านะลูกนะ ตรงนี้ก็จะพอแล้วเนาะ ไปได้ไวหน่อย นิดนึงนะลูกนะ
ไม่ใหญ่
เป็นสิวนะคะนะ
ยกไปเลย
ตรงคางฝั่งนี้ไม่เยอะเหมือนฝั่งนู้น เจ็บหน่อยนะลูก ตรงนี้เนี่ยคือถ้าแบบนี้ค่ะ คือน้องจะเจ็บมากแล้วมันจะเกร็งแล้ว มันก็เลยจะ ชิดนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก็เสร็จแล้วลูก เม้มปากหน่อยสิ ไม่ได้ละนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งให้น้องพักก่อนเนาะ พี่กุ้งบอกแล้วนะคะ ว่าการกดของพี่กุ้งนะคะ ไม่ได้กดเพราะว่าพี่กุ้งอยากกดนะคะ แต่พี่กุ้งจะกดตามผิวและก็สิวที่เป็นมานะคะ หลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยนะคะ เราจะทำการเช็ดทำความสะอาดผิว เห็นไหมคะว่าเวลาพี่กุ้งกดเนื้อผิวจะไม่เสียเลยนะคะ ทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักค่ะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะ ตัวละลายหัวสิวจะช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็จะมาร์กลดรอยแดงของผิวนะคะ ด้วยตัวอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ สุดท้ายเลยนะคะมาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวนะคะทำให้ผิวแข็งแรง ตัวนี้นะคะ เวลาถ้าเราผิวดีผิวแข็งแรงจะทำให้กดสิวได้ดี แล้วก็กดได้ง่าย แล้วก็กดออกไว จะทำให้หัวสิวหลวมอย่าลืมใช้ควบคู่กับละลายหัวสิวนะคะ อันนี้ความหวังดีจากพี่กุ้งนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ